เป็นกุศลทุกๆท่าน ในวันนี้ กิจกรรมเป็นพุทธศาสนิกชน ก็เคยประพฤติจำอยู่แล้ว เป็นเทศกาลปีใหม่ ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ปีใหม่ จึงได้ สวดพุทธมนต์ จะมีกิจกรรม พิเศษ เป็นหนึ่งเดียวคือเป็นแนวเดียวกัน จึงกำหนดให้ มีการ สวดพระพุทธมนต์ ซึ่งเป็นกิจกรรมพิเศษ ในโอกาสปลาย พร้อมใจกัน มา เป็นการ ขอให้ พร เป็นคำ เตือนสติ เรียกว่าจงสี่ ดีห้า จงสี่ คือ จงที่หนึ่ง จงทำดีมีศีลธรรมถือคำสัตย์ จงประหยัดจ่ายทรัพย์นับถ้วนที จงที่สาม จ่ายทรัพย์นับถ้วนที จงเชื่อฟังผู้ใหญ่แต่โดยดี สามจงแล้วเนาะ จงเชื่อฟังผู้ใหญ่แต่โดยดี จงมากมีกตัญญูรู้คุณคน จงสี่ หนึ่งอยู่ร่วมกันด้วยไมตรี สองยินดีในสิทธิ์ของตน สาม ไม่สับสนประเวณี สี่เปล่งวจีมีคำสัตย์ ห้า เคร่งครัดในความไม่ประมาท เรียกว่าจงสี่ดีห้า ย้ำอีกทีนิพรปีใหม่ครับ จงมากมีกตัญญูรู้คุณคน จงสี่ดีห้าดีที่หนึ่งอยู่ร่วมกันของตน ไม่สับสนดีมีคำสัตย์ ยะถาวาริวหาปูราเอวเมวะอิโตทินังเปตาตังตุหัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโส ยะถา
จยเส ติตนายภะคะยาสุขังจวันโน จะสตวัสสะเทว
โอ้ เขาท่า วันยิ้มมาเจออยู่นี้อีก เปลี่ยนปานเทพไทย สุขเกษมสารเนาสวัสดิ์